ปืนไฟ
เออ
ปืนไฟ
หนอนเยอะมากนี่เฮ้ย
มาผมเลย
คุณมันมีหนอนในบ้านเรา
ยิงนะ
มีตัวเกิดหนอน
อุ้ยคุณมันไม่ใช่ลูกกระสุนโคตรดี
โคตรดีแต่ผมจะโคตรตายแล้ว
แต่ว่า เดี๋ยวผมจะไปหา
ไปไหนหมดแล้ววะเนี่ย
มาตามผมมาเลย
เฮ้ยปืนไฟเลยเหรอ
เอ้ย
เบลอเลยอุ้ย
แต่ว่ามันยิงยากหน่อยนะ
ไม่เป็นไรสำหรับผม
ผมจะอยู่บนที่สูงก่อนเอาคุณ
คุณไม่ดังไม่ปิดนู่น
โหบ้าน
ไม่ปิดอ่ะ ก็นี่ก็จบแล้ว
เอาแล้วหนอนพวกนี้
ก็ตีดีรออะไรอ่ะไก่นี่ก็ไม่สู้ไม่สู้ไก่ไม่สู้ นี่แกะเยอะโคตรเลยอ่ะ
อาปืน คุณผมเอาใครตีผมนี่ก็ตายแล้ว เดี๋ยวผมขอยิงไอ้พวกนี้นะ มันไส้ทำผมไม่นัก
เอ้ยแหลกแหลกแหลก
ยิงไง อ๋อกดค้าง
โอ้ยเอ้ยบ้าน
แอปก็ ปาอุ้ยแรงเกินอ่ะ แรงเกิน
ไหนขอเราหน่อย
ผมยังไม่ แต่
คุณยิงไม่เป็นน่ะเอามา
นี่มันต้องกดค้างนะ
ใช่
ปืนนะ
ปืนไฟก็ต้องกดค้างแล้วมันไม่กดทีละนิดหรอก
นี่ถ้าผมไม่ได้คุณไม่รอดแน่น่ะ
คุณมาจากไหนอ่ะ
ผมไปฆ่าตัวนั้นมาที่มันอยู่ในบ้านแล้วมันมีถังน้ำอยู่อะ
โอ้โห
น่าจะดวงดีนั่นน่ะ
ผมไปเจอธนูด้วยอยากได้มากเลย
เอาไปดิ
เดี๋ยวเวลาเบอร์พวกนี้นี่แหละ
ผมให้แล้วคุณเอาปกป้องนะอย่าไปใช้ก้นข้างหลัง แกะ
เบิร์นเบลิร์นให้หมด
โอ้ยผมรอดแล้วผมรอดแล้ว คุณมันไม่ทั่วป่าเลย คุณมันจะลามบ้านเราคุณ
ไม่ลามไม่ลาม
มันลาม มันลามมันลามคุณมันลาม บ้านไหม้บ้านไหม้
มันไม่ลาม
ไม่บ้านเราไหม้แล้ว
มันลามตรงไหนไม่ลาม
ก็ผมทุบไปสิ เอาไว้เมื่อกี้มันลามบ้านเกือบไหม้เกือบได้นอน
อุ้ยไฟเยอะมากเลยอะ
โอ้ย
ไฟโคตรเยอะ
คุณ
เมื่อไหร่มันจะดับอ่ะ
ฮะ
โอเครู้แล้วมันดับแล้ว
มันดับเองอะ
มา ได้มาแล้วได้ของหนุกแล้ว
แต่อย่ายิง โดนบ้านนะโดนบ้านลุงผมตบหัวคุณแตกแน่
มาดีแกของนี อีแก เอา
อะไรแกะเกะเกะอะไร
อะไรของมันวะน่ะ ผมก็ โอ้อยากยิงอ่ะแต่ยิงไม่ได้แกคนนี้มันคุมอยู่ เอาได้เวลาเบิร์นแล้วพี่น้อง นี่เอาไปกิน ไอหมูนี้แต่ปัญหา
คุณรู้ไหมว่าผมมีดาบเพชรประมาณ4 อันนะเชื่อปะ
ผมเบลอหมดเลยอ่ะนอนตายเกลี้ยงเลย
คุณตอนนี้ผมมีดาบเพชร4 อันอะโคตรเหนื่อย
เยอะมากอ่ะเยอะดาบเพชรเลยนะ เอานี่ออกไปก่อน
โอ้ยแอปเปิลทอง
เออได้ธนูมาแล้วได้ธนูแล้ว
ความจริงแอปเปิลทองเราก็มีไหมเราไม่ใช้เนาะ
ไม่รู้อ่ะ
เออ
เปลืองเหรอ
เปลืองอะไรกินกินไปเถอะนี่
โหเนื้ออย่างเยอะเอาขนแกะมาเดี๋ยวเอาไว้
ฟาร์มได้
เดี๋ยวเผื่อเอาไว้
มาจากไหนนี่แมงมุมนี่
โอ้ยซากอย่างเยอะเลยบ้าน
โอ้ยแมงมุมมาเนี่ยมาได้ไงอ่ะ
คุณต้องทำประตูเหล็กทำมันแน่ไหมประตูเหล็กอ่ะ
ตู้เหล็กก็ได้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 แต่ว่า
นอนไม่ได้โจไดไม่ได้โจไดนอนเล่นฟิตเนสวะเนี่ยเอาหัวลงพื้นแล้วเอาขายกขึ้นน่ะอะไรวะน่ะหนอน10ตัวอยู่หน้าบ้านคุณขยักแหยงมากเลยอะ
ผีสกปรกอีเน่าพวกเน่า
โคตรดีเลยอ่ะอุ้ยเฮ้ยธนูอย่างแรงเดียวตายเลยเหรอคุยคุณคิดยังไงอะหนอน10ตัวอยู่หน้าบ้านอ่ะ
โอ้ย
คุณผมพร้อมเบลอแล้วแต่มือไม่ได้อะแต่พอดีบ้านเราเป็นไม้อะ
สกปรกเข้าใจบอหู
ว่าแล้วมันมีอยู่10ตัวไม่แปลกอุ้ยป่าไหม้มาเลย
อ๋อทำไรเรารักสิ่งชีวิตแล้วล้อม
โอ้โหยเดี๋ยวเวลาเบิร์นอีกรอบแล้ว เบลอเนี่ยหมดเบลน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 ตายตายหมด
ทำร้าย ไอชั่วสองปีนั่นเลย
ตายซะแกอุ้ยแต่หนอนก็น่าจะโดนคุ้มแล้วแหละ
แอปเปิลทองกินซะที่อร่อย
คุณไม่ทำไอ้นู่นไอ้ประตูเหล็กอะประตูเหล็กอะไม่ทำอะ
ทำอะไรเนี่ยกำลังค้าอยู่เนี่ย
อ๋อเหล็กเยอะไหม
เยอะมีเป็นล้านแล้วเนี่ยเยอะเพชรตั้งเยอะ
เพชรหาง่ายกว่านะ
ไอ้หนอนอย่า
ไม่หนูเยอะจังเลยอะ
ไป
ปริมาณการเกิด
เอ้ยอย่าเข้ามาใช่ไหมฮะ
ตีช้า
อยาก
แกน่ะช้ามันไปแล้วเออ
เดี๋ยวพี่หลังแหวน
ป่ามันพลุกลามอย่างงี้นี่มันนะสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือซอมบี้ไม่แต่คุณอะใช่ทำลายโลก
เฮ้ย
เกิดมันกลัวผมอ่ะ มันยืนหลังให้เลยอุ้ยไม่ได้ไม่ได้มันไม่จุใจเท่าไหร่เลยอะไม่จุใจเลยอ่ะเรามาทำอะไรแบบนี้ไม่ได้
มันไม่นะคุณมันตามหลังคุณอยู่
นั่นแหละผมพร้อมพาชนะพิกิตมัน
ผมขอล่อมันหน่อยนี่อยากรู้ว่าประตูมัน
เบลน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 
ไอ้น้องเดี๋ยวพี่
ตายเลยอย่างแรง
สมน้ำเหนอสมน้ำเหนอสมน้ำ
โอ้โหอะไรวะเนี่ย
แดง